ก็สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ นะวันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เราจะได้มา ดูรถ ทำงานกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยี่ห้ออะไร เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะ วันนี้เนี่ยหน้างานเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ จะเป็นงานปรับทอยดินจาก ไหล่เขานะครับจากตีนเนินนะครับ เนินสูงไม่ได้เรียกว่าเขาหรอกท่านผู้ชม เป็นเนินนะครับ เนินสูงนะครับทอยดินลงมานะครับทอยดินปรับหน้าดิน นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูบริเวณโดยรอบกัน นี่นะครับ บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมเห็นรถไกลๆนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับนู่นนะครับ ที่รถทอยดินอยู่ นะครับ พอดีผมเอารถมาแล้วนะครับ เนี่ยรถประจำตำแหน่ง <laughs> มาแล้วเข้าไม่ได้ครับ เนี่ยสะพานนี้ก็โอ้โหมันน่ากลัวครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เนี่ยมันเข้าไม่ได้ ทางขาดครับฝนน่าจะหนัก นะครับ น่าจะเป็นทางชั่วคราวครับ นะทางขาด เข้ามา ผมก็เลยฝากรถนะครับ จอดไว้ ร้านค้านะครับ เจ๊ใจดีมากเลย นะครับ ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่ให้ผมฝากรถจอดไว้ที่นี่นะครับ นะอ่ะไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับนะเห็นเงาๆนะท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะ นึกออกนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับน่าจะรู้แล้วนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปนะครับ ต้องใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะไปถึง นะครับอ่ะสู้ตายไปครับท่านผู้ชม อู้แหมท่านผู้ชม โอ้ย มา <coughs> โอ้ยแดดร้อน อ่ะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไร นะ โอ้ยเดินมา นู่นนะครับนู่นนะตั้งแต่ถนนนู่นนะ ยังไม่ถึง ไป พาไปขึ้นเขาด้วยนะอยู่บนเขาด้วยนะ ครับ เรานี่ไปได้ทุกที่นะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยอย่างชันเลยครับท่านผู้ชม นู่นนะครับ นะ สานี่ตัวเร็วตัวแรง ทีมงานเฮียเล็กนะครับทีมงาน เฮียเล็กเสียเล็กนะครับ หรือว่าพี่เล็กนนทรีนะครับ นะตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด นะครับนู่น มองอย่างเงี้ย ในกล้องเนี่ยมันไม่ชันนะท่านผู้ชม นะครับ แต่จริงๆแล้วมันชันมากเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมมาหาวิธีขึ้นไปก่อนนะ โอ้มันชันจริงๆครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะต้องขึ้นไปยังไง โอ้ อะ ไป เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นไปถึงรถ โอ้ย อีกนิดเดียวนะท่านผู้ชม <laughs> อีกนิดเดียวครับคำว่าอีกนิดเดียวผมอะ โอ้ นู่นนะท่านผู้ชมดูดิครับ โอ้ย เนี่ยครับบรรยากาศแต่บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมดูครับโอ้ยเนินฝั่งตรงข้ามนู้นมีแมคโครเล็กด้วย นะ น่าจะเป็น KX91-3 ตู้แอร์นะครับ อู้นอยู่อีกเนินนึงไกลมากเลย นะ ไกลแล้วครับโอ้ ใกล้จะถึงแล้ว เพื่อคุณผู้ชมผมทำได้นะครับ ไป อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม อ่ะคุณผู้ชม มาถึงสักทีนะครับ โอ้ นะครับกว่าจะถึง นะครับ SY 205C ตัวแรงจากซานี่นะครับโอ้วันนี้ทำงานอยู่ยอดเนินเลย โอ้โห นะครับปรับพื้นที่ นะครับปรับพื้นที่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ไม่รู้นะครับว่าใครขับนะครับพอดีน่าจะเป็นคนขับประจำของแกนะครับ นะโอ้ท่านผู้ชมดูทีครับ พูดนะตั้งแต่ถนนนู้นนะครับหลังคาร้านเขียวๆผมเดินมา กว่าจะขึ้นถึงยอดโอ้ มันชันมากครับ สุดยอดเลยครับ นะสุดยอดจริงๆครับ แต่คุ้มครับนะวิวสวยมาก นะได้ขึ้นมาดูการทำงานของ SY 205C ทีมงาน เฮียเล็กนนทรีนะครับ หรือเรียกว่าเสี่ยเล็กหรือพี่เล็กเรานะครับ อีกหนึ่งรอบ นะครับ ก็แก รับงานทุกรูปแบบนะครับทีมงาน มีแมคโครหลายคันนะครับมีซานี่ นะครับแล้วก็ ซูมิโตโม่นะครับ อะไรอีกล่ะดูซานนะครับก็มีนะ XCMG ก็มี นะครับแต่ว่ากระจายหน้างานกันทำไปนะครับ เดี๋ยวให้ผมค่อยติดตามแกทุกคันแล้วกัน นะครับ นะ จากรอบที่แล้วที่เราไปอยู่ที่บ้านประเดามานะครับตำบลด่านชุมพลนะวันนี้เราอยู่ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ จากสภาพที่เดินสำรวจมาเมื่อตะกี้นี้นะครับระหว่างเดินขึ้นมานี่ พื้นที่เก่าน่าจะเป็นสวนยางพาราครับ สำหรับพื้นที่เดิม ครับ โอ้ พักเหนื่อยไปด้วยนะครับคุณผู้ชม ขึ้นมาเจอ วิวสวยๆแบบนี้ก็หายเหนื่อยครับ มันเป็นวิวที่สวยมากครับ นะครับนะโอ้ วิวดีครับวิวดี เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ ที่ใครหลาย ๆ คนใฝ่ฝันนะครับ นะ คือการได้ขับรถขุดนะครับเป็นอาชีพที่ เป็นความฝันของลูกผู้ชายหลายคนนะครับนะ งานห้องแอร์ นะครับวันนี้ห้องแอร์ด้วยนะครับ ห้องแอร์วิวสวยด้วยนะครับ โอ้สุดยอดเลย ยังเสียดายอยู่ครับว่าถ้าถนนไม่ขาดก็น่าจะเอารถมาจอดใกล้ๆกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่า ถนนโดนน้ำกัดขาดนะครับนะถนนชั่วคราวที่ทำไว้ก็เลย จำเป็นต้องจอดรถไว้ที่ร้านค้าข้างนอกนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมา สุดยอดครับท่านผู้ชม นี่ว่าจะเอาสติกเกอร์ไปให้ ป๋าคนขับก็ น่าจะยังไปไม่ได้ครับเพราะ เป็นดินฟูนะครับตอนนี้เนี่ยที่ตักออกไป โอ้ เหนื่อยแต่คุ้มครับ นะเดี๋ยวผม ขอพักเหนื่อยแป๊บนึง <laughs> เออ ผมไม่แน่ใจนะว่าในจังหวัดตราดบ้านผมเนี่ยมันจะมี ทีมงานไหนที่ว่าไอ ใช้น้องใหม่ล่าสุดไปบ้างแล้วนะครับ นะไอตัว SY 200C ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาอ่ะของทางซานี่นะครับ ไม่รู้ว่าทีมงานไหนออกมาบ้างแล้วนะครับนะ ถ้ารู้ก็สะกิดมาหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ว่างๆเดี๋ยวผมมาถ่ายให้นะครับ มาถ่ายรถให้ นะไปทัวร์นะครับ ถ่ายรถทั่วๆนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยว พักผ่อนสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อ EP หน้า สำหรับ EP นี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม